ยายปลูกเองนั่นแหละ
ปลูกเองเนาะ
จ้า
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องกำพล Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมโครงการธนาคารผักนะครับที่บ้านแขกจานนะครับ หมู่ที่หกตำบลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำพล Channel ด้วยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมนะครับ ไปชมแปลงผักนะครับเกษตรพอเพียงของ ตำบลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ เรามาดูผักกันก่อนนะครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวนะครับที่ นำมาจำหน่ายนะครับ นำมาขายนะครับคุณผู้ชม ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ ที่นี่นะครับก็จะมี ผักคะน้านะครับผักกวางตุ้งนะครับ แล้วก็จะมีผักสลัดนะครับปลูกเป็นสวนเป็นไร่นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดู นะครับบรรยากาศ ของสวนผักนะครับของ อำเภอสังขะนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับคุณผู้ชม ส่วนท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมสวนผักกันได้นะครับ ครับมีทั้งผักคะน้าผักกวางตุ้งนะครับ ที่นี่นะครับเขาจะปลูกเป็น สวนเป็นไร่นะครับพื้นที่ในการปลูกก็อยู่ที่ประมาณสิบกว่าไร่นะครับคุณผู้ชม นี่นะครับปลูกในเชิงพาณิชย์นะครับคุณผู้ชม ก็จะมีพ่อค้าคน พ่อค้าแม่ค้าคนกลางนะครับ มารับ นะครับเพื่อที่จะไปขายนะครับ จะปลูกเป็นอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมปลูกเป็นสวนเป็นไร่นะครับ แปลงนี้ก็จะเป็น ต้นกะเพรานะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับไปเดินชมกันก่อน ว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ ที่นี่นะครับก็จะมี คนดูแลสวนผักนะครับ ยี่สิบ กว่าคนนะครับ ที่มารอรดน้ำนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ ส่วนท่านที่จะมาสั่งนะครับ มาซื้อนะครับ ผักที่นี่นะครับ ก็ ราคาไม่แพงนะครับ มัดละ สิบ บาท ยี่สิบ บาทนะครับ ได้อย่างเยอะนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ ผักคะน้านะครับ สวยๆงามๆนะครับ นำ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ เดินชมสวนผัก นะครับ คนที่ชอบสวนผักนะครับ ก็สามารถที่จะ ปลูกที่บ้านได้นะครับ อันนี้ผมก็พาคุณผู้ชมนะครับ มาเดินเล่น นะครับ มาเดินเอื้อระเหยนะครับ เพราะว่า ส่วนตัวผมก็ชอบผักนะครับ พืชผักสวนครัวนะครับ ผักปลอดสารพิษนะครับ คุณผู้ชม ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักคะน้า ผักกวางตุ้งนะครับ ก็จะแบ่งเป็นโซนๆไปนะครับ คุณผู้ชม ฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนผักเช่นกันนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ประมาณสิบกว่าไร่นะครับ นี่นะครับก็จะมีคน รดน้ำผักนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะครับ คุณผู้ชม ผักสลัด เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ ช่วงนี้ก็ลมแรงนะครับคุณผู้ชม ครับ ปลูกประมาณสิบกว่าไร่นะครับ พืชผักสวนครัวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูต้นหอมกันนะครับ เจอต้นหอมแล้วนะครับคุณผู้ชม มีผักชีลาวด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นต้นหอมกับผักชีลาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับแปลงผักผักชีลาวกันนะครับ นี่ ส่วนท่านที่ ขับรถผ่านไปผ่านมานะครับ ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาได้นะครับ มาเที่ยวเยี่ยมชมบรรยากาศแล้วก็ ชมสวนผักนะครับ สวยๆงามๆนะครับ คุณผู้ชม รับรองว่ามาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มีทั้งผักคะน้าผักกวางตุ้งนะครับ ต้นหอมนะครับ ต้นผักชี นะครับผักชีลาวนะครับ นี่นะครับ โรงผักสวยงาม เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรวงฟักทองนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นฟักทองใช่ไหมครับ จ้าครับผม ครับ ฟักทองนะครับ ตรงนี้ครับ ก็มี ฟักทอง ตรงนี้นะฮะ ป้านี่ก็ปลูกผักอะไรบ้างครับ มีฟักทอง มี
คะน้า
คะน้า
ผักกาดเขียว
ครับผักกาดเขียว
ก็กะหล่ำดอกกวางตุ้ง
อ๋อกะหล่ำดอกกวางตุ้งใช่ไหมฮะ
ไอ้นั่นไอ้
ครับ
ผักกาดผักกาดหอมนั่น
อ๋อผักกาดหอม
จ้ะขึ้นช่าย
อ๋อ ขึ้นช่าย
กระเทียมอะไรก็ลง
ใช่ที่ก็ทำส่งขายบอกครับป้า
เนี่ยตรงหน้านี่แหละ
จ้า ครับ
หน้าสวนผักเนี่ย แต่ปีนี้ฟืดหน่อยค่ะ
ปีนี้ฝืดหน่อยช่วงโควิดเนาะป้าเนาะ ช่วงโควิดช่วงนี้
จ้าฟืดหน่อย
ครับ
ยาก
ช่วงที่ยังไม่มีโควิดก็ขายดีนะป้าเนาะ
จ้าได้อยู่
ครับ ได้อยู่เนาะ
จ้าคราวนี้ไม่ค่อยมี
ครับ
รถในช่วงปีใหม่ก็เออ ก็การนั่งแสงก็มาตกวันละหมื่น
อ๋อ
จ้ะ
ตกวันเท่าไหร่นะฮะ
ก็ว่าได้วันละหมื่นกว่า
วันละหนึ่งหมื่นใช่ไหมครับ
จ้าครอบเขาที่มีผักเองข้าวโพดเองอันนี้อย่างนี้ไม่ต้องรับเขามาก็ได้
อ๋อ ครับ
ก่อนๆก็ได้อยู่ทุกปีก็ได้
ครับ ครับ
ปีก่อนๆก็ได้อยู่ตกลงหนึ่งก็ว่าได้เป็นแสนยังตานั่นก็ใช้ถึงเดือน
อ๋อ
เมษาไอ้ผักเสียดผักอะไรเขาเนาะ
ครับ
เราเคยลงทำมาแล้วได้เป็นแสนนั่น
ได้เป็นแสนเลยใช่ไหมครับ
จ้าก็ได้เป็นแสนแสนสองล็อก
อืม ครับป้า
แล้วป้าก็มีแค่นี้แค่นี้นี่
ครับ
นี่นี่
อ๋อ
ว่าลงไหน
ป้าปลูกเองไหมหรือว่าเป็นคนสวนเป็น
จ้ะ ยายปลูกเองนั่นแหละ
ปลูกเองเนาะ
จ้า
ครับ
ปลูกเองทำเองขายเองส่งเขา
อ่าปลูกเองขายเอง <laughs> รายรายได้ก็ดีอยู่เนาะป้าเนาะ
โอ้ยแล้วพอค่าขนมค่ากับข้าวให้ลูกหลานนั่นแหละ
ครับเนี่ยนะฮะ
ไอ้คนที่ขายแล้วเขาจะได้มา
ครับ
ยังไงก็ได้อยู่แล้วนะคนขาย
ครับครับยังไงก็ได้อยู่แล้วเนาะคนขายเนาะ
คนที่อาบน้ำเย็บผ้านี่เลย
ช่วงช่วงช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาขายขายดีไหมครับ
อยากขายดี
ขายดีมากเลยเนาะ
จ้า
อ๋อ ขายได้วันละเป็นเป็นหมื่นเลยใช่ไหมครับ
อยาก ก็ว่าอย่างนั้นอยากเขาว่าอู้ว่าไปไว้เขาว่าอย่างนั้น
อ๋อ
พออย่างนั้นก็จะพอเองเออ รถจอดน้อยๆคนเขาก็
ครับ
ก็ได้อยู่เลย
ครับผม นี่ผมสอบถามป้ามานะครับคุณผู้ชมก็ ในช่วง ปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ ที่นี่ก็ นะครับ ขายได้วันละแสนนะครับคุณผู้ชม นะครับ เมื่อวานได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ช่วงเงียบๆหน่อยเพราะว่า ติดช่วงโควิดนะครับ ก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาแวะเยี่ยมชมนะครับ แต่ช่วงขายดีๆหน่อยช่วงโควิดยังไม่มานะครับ ก็ ขายได้วันละแสนนะครับ พื้นที่แค่นี้นะครับคุณผู้ชม พื้นที่ก็ พูดถึงว่าประมาณสิบไร่นะครับ มีคนงานก็ประมาณสักยี่สิบกว่าคนนะครับคุณผู้ชม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำพล Channel ด้วยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปเที่ยวที่ไหน โปรดติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ